ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องสนทนาดีกว่า วันนี้นะคะ เอากรณีที่ว่าเพื่อนทำผมมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดผมใหม่หรือทำสีใหม่ <laughs> อย่างนี้นะคะ แล้วก็ด้วยมารยาทใช่ไหมคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาเนาะเราก็สามารถคุยกับเพื่อนได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดจะชมเรื่องผมจะพูดว่าอย่างไรนะคะ อย่างแรกสามารถบอกได้ว่า I love your color. I love your color ง่ายๆเลยถ้าเกิดเพื่อนทำสีฮะชอบสีผมคุณจังนะคะ หรือ I love your hair color. I love your hair color นะคะนี่ก็คือพูดเกี่ยวกับเรื่องสีผม ถ้าเกิดเพื่อนไปตัดผมมาใหม่ ก็สามารถพูดได้ว่า I love your new hairstyle. I love your new hairstyle นะคะหรือ I love your new haircut. I love your new haircut นะคะลองไปดูพูดได้ง่ายอย่างนี้แหละ I love นะคะแล้วตามด้วย hair color haircut แค่นี้เองนะคะ ก็เป็นบทสนทนาที่สามารถไปคุยกับเพื่อนๆได้ละนะคะ ลองไปฝึกค่ะ บาย.